กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตำซั่วหอยแครงบ่พ่อแม่พี่น้อง เอ่อบดีสุกลำเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หวานล้ำหม้อขนาดแต่จะมากับขาวเน้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืม ใส่มะกอกขึ้นมาเนาะ ป้า อืมอืม ตำน้ำข้นๆ หอยแครงหวานขนาด อืม นึบนึบนึบแต่ผมไม่ไปน้อง อืม อืม ตำน้ำปลาข้นๆนะ อืม กินขนมเส้นหลวงดีเข้าตาเนอะผมพี่น้อง ยิ่งต่ำไปเพชรจีนะอู้ให้แตกอ่ะ แซ่บ ปอปอแม่พี่น้องสุดๆหวานๆ อืม วันนี้บรรยากาศมืดฝนนะพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม ต้องตำรสจัดๆเผ็ดๆส้มๆป่ะแม่แม่ จะได้ไปกบกินข้าว หวานล้ำขนาด อืมเกิน กล้องมันจะสั่นนะ อันนี้ผมก็บอกว่าผมคิดไปเองก็นำ ถ้ามีนกกังเขนอยู่ด้านข้างใกล้ๆอะแมงวันจะบอกค่อยมีเมื่อกี้มันยังบ่มาเรียนกกังเขนนะ บอกกองนกมา อ๋อ นกไปเสียงแมงวันมาปั๊บเลย ปลา สปานกป้อแม่ปี้น้องบ้านต้อมอ่ะ อืม อืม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  อันนี้ก็นกกระจิบกับนกกระจอก อืม ก็กิ่งไม้และน้ำฝนมันหยดลงมา สุดยอดป่ะแม่พี่น้อง บรรยากาศมืดขนาด <laughs> ใบตองมันงอนผมมาพี่น้อง อืม อืม เปลือกมะกอกกะล้ำเหมือนกันนะ ลำสุดยอดผมพี่น้อง ลวกบะกี้ <laughs> บะกี้วิขึ้นมาเลยอ่ะผมพี่น้องหวาน โอเคครับผมเนาะผมหมายเป็นห้อง ถึงว่าล้ำแต่ล้ำว่าบ่ได้กินเหมือนขนาดเนาะ แล้วก็เป็นเมนูที่ล้ำด้วยนะผมหมายเป็นห้องเพราะว่า อืม มันจะเป็นอย่างตอนที่แกะเนาะผมหมายเป็นห้อง แกะจนเจ็บมือหมดเนาะผมหมายเป็นห้อง แกะเป็นบางส่วนแล้วก็เป็นบางส่วนก็บ่ได้แกะเนาะแต่ส่วนมากจะแกะมาผมหมายเป็นห้อง โอ้เนาะผมหมายเป็นห้องล้ำแต่มันก็แกะยากหน่อยเพราะว่า ถ้าต้มสุกเลยอ่ะ จะแกะง่ายหน่อยผมไม่น้องแต่ด้วยความที่ว่าเราลวกกำเดียวเนี่ย มัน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 จะแกะยากหน่อยเนาะผมไม่น้องเนาะ แต่ก็แนะนำเนาะผมไม่น้องหวานล้ำหม้อขนาด เอ่อ หอยแครงเนี่ยถ้าเราลวกกำเดียวเนี่ย มันจะมีความหวานแล้วก็คาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นน้ำตำน้ำเนี่ยเราต้องเผ็ดเผ็ดส้มๆจังหวะให้มันกลบความคาวไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง รสจัดจ้าจังหวะอู้แซ่บรสจัด ลำหม้อขนาดพ่อแม่พี่น้อง ใส่ตึงพริกแห้งใส่ตึงพริกสดนี่มันจี๊ดจ๊าดไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับแพรที่ไปย่างกาไปป้าหอยข้อหอยแครงจัดเมนูนี้ได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องล้ำบ่ผิดหวังเป็นเมนูที่อู้จมชอบขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องล้ำเหมาะก็โอเคผมเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหละตกลงมารอบนึงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ก็ก๊อกสองมาแน่นอนเพราะว่าฟ้าบ่เปิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ต้องต้อมก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะก็ฝากเมนูนี้ตัวเนอร์เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าแพ้กึดเมนูกับแกมาออกก็เอาหอยแครงมาตำพอเนอร์เนาะพ่อแม่น้องส่วนจะสุกมากสุกน้อยนี่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจัดเลยครับเมนูนี้บ่ผิดหวังคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนนะครับกล่าวสวัสดีครับผม